สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บ้านสวนพวงทองนะครับ จะพามาตัดกล้วยนะครับ ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ พันธุ์ก็อตมิเชลนะครับ หลังจากที่เราห่อไว้ ประมาณ หกสิบห้า วันนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดนะครับ มาดูกันเลยครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยที่เราห่อไว้นะครับ เราจะมาแกะห่อกันนะครับ นี่ครับ กล้วยอายุ หกสิบห้า วันนะครับ เห็นว่าเริ่มจะมี หวีที่สุกแล้วนะครับ เราตัดช้าไปหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ต้องรีบตัดแล้วนะครับ โอ้โห หนักมากเลยครับ ก็ประมาณ สามสิบ กิโลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเฉือนหวีกันนะครับ หลังจากที่เราได้กล้วยมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเฉือนนะครับ เฉือนให้เป็นหวีเป็นหวีนะครับ การเฉือนต้องเฉือนในน้ำนะครับ จะได้ สะดวกนะครับในการเฉือนนะครับ เป็นการล้างไปด้วยนะครับ นี่นะครับ หวีใหญ่เลยครับ หลังจากที่ได้กล้วยมานะครับ ตัดกล้วยมาเสร็จนะครับ ก็จะมาล้างน้ำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมีดเฉือนนะครับ จริงๆมีดมันจะดีกว่านี้อยู่นะครับ อันนี้มีดจำเป็นนะครับ ได้แล้วนะครับ เฉือนออกเลยครับ ครับ นะครับ พยายามให้โดนเนื้อกล้วยนะครับ นี่โดนไปแล้วครับ
โดนก็จะเสียหายนะครับ ระมัดระวังตอนเฉือนนะครับ แต่งให้สวยงามครับ
จากนั้นนะครับ ก็จะทาฮอร์โมนนะครับ เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ เพื่อให้กล้วยนะครับ สุกเท่าๆกันนะครับ ถ้าไม่ทามันก็จะไม่สุกทั่วนะครับ ทำให้กล้วยเหี่ยวนะครับ ภายใน สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะสุกทั่วกันครับ หลังจากผ่านไปสามวันกล้วยก็จะสุกเหลืองทั่วกันครับ